ยังไม่ต้องไปอยู่ตรงตรงที่จดทะเบียนอะไรตรงนั้น <laughs> ยังไม่ต้องอยู่ตรงลงทะเบียนนั้นนี่ อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ได้เตรียมจริงๆนะคะหมายถึงเรื่องสคริปต์อะไรก็ตามไม่อาจจะไม่ได้เตรียมเรื่องพูดอะไรมามากมายแต่ว่า อยากจะบอกอย่างนึงว่านอกจากคำขอบคุณแล้วเนี่ยกับความรักนั้นเนี่ยขอมอบใจให้กับทุกๆคนด้วยแล้วกันเนาะ มอบใจให้มันมีกลับด้วยได้ไหมอะสัญญาได้ไหมว่าจะรักตลอดไปได้ไหมอะ โอเค อย่างที่บอกไป ตอนนี้ทุกคนหิวไหมคะ หิวเหรอคะ ยังไม่หิวเหรอคะอยากให้ฟังเพลงอีกหิวค่ะมีคนตะโกนมาว่าหิวแล้วนะคะก็อดอดทนรอนิดนึงได้ไหมเพื่อเขาอะ เพื่อเขารอได้ไหมอะ เขาไม่ได้ยินเลยอะ โอเคงั้นเดี๋ยวไปพบกับแขกรับเชิญดีกว่าดีไหม นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครกันบ้างมาพบกับสองคนนี้เลยดีกว่า มาแป๊บนึงนะคะ อะไรนะให้พูดก่อนเหรอ ฮะอีกเพลงนึงหนูหนูร้องอ่ะให้หนูร้องอีกทีเลยเหรอยังหนูร้องปิดอีกทีไง แหมเนี่ยค่ะเป็นอะไรที่ไม่ได้เตรียมกันจริงๆเห็นไหมคะที่บอกไว้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้พูดเยอะๆยาวๆตอนเพลงสุดท้ายไงคะนะคะ อ่าต่อไปเดี๋ยวเรามาพบกับสองคนนี้ดีกว่า ขอเสียงกรี๊ดได้ก่อนเลยได้ไหมอะคะ มาพบเขากันเลยกับเพลงอยู่ต่อเลยได้ไหมอะ
ครับ สวัสดีแฟน มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวช่วยร้องหน่อยครับ เห็นแสงดาวคือเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธออีกนานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเหมือนฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวฉันต้องนอนฝันร้ายแต่ฉันต้องกลับไปไม่มีเธอเคียงข้างฉัน นาฬิกาคงไม่บอกคืนแล้ววันโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธออีกนานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตา
อยู่ต่อเลยได้ไหม
อย่าปล่อยให้ตัว ไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ครับผม ขอเสียงแฟนๆพี่MUTMEEอีกรอบนึงครับ รอมานานมากสำหรับหนังสือเล่มนี้ครับ
ค่ะเขินมากเลยอ่ะ
ยังยังไม่ถึง อย่ารีบกันนะ
นี่ ไม่ช่วยกันมาทำมาหากินเลยเหรอ
ครับได้ครับจับมือครับ มาครับรอบสุดท้ายจริงครับ ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอสุดท้ายครับอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่กับเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่ ตอนสุดท้ายเสียงมันสูงครับผมขอไม่ร้องแล้วกัน
เย้ขอเสียงปรบมือให้น้องพลอยกับน้องเฟรมหน่อยค่ะ จะบอกว่าเสียงกรี๊ดดังกว่าของเขาอีกอะ มาก็เราเรารู้กันใช่ไหมคะว่าทั้งสองคนนี้มาจากเอ่อซิทคอมเรื่องอะไรนะคะ อ่าแนะนำใช่ไหมเล่นเป็นอะไรนะคะ
เมื่อกี้มีคนบอกนัดกับนัดใครครับ
อันนั้นไปกี่เรื่องแล้วนะคะอันนั้น <laughs> อ่ะจำได้ไหมคะว่าเล่นเป็นใคร แล้วคนนี้คะ
จำไม่ได้เขาติดยานะ
อ่ะพร้อมสินะจำได้หมดอ่าอยากให้สองคนนี้เขาจิ้นกันมากมากไหมอ่ะจิ้นอยากให้รักกันจริงๆไหม อ่ะทำไมต้องเงียบอ่ะ
เชียร์ต้นหรือเชียร์เจเจ
เออเชียร์ก็เลยเชียร์เจเจถามก่อนดีกว่า
โอ้โห
โอ้จำไว้เลยนะ
รักมาก
จำไว้เลยนะเชียร์เจเจนะจำไว้เลยนะเชียร์เจเจนะทุกคนจำคำนี้เอาไว้นะทุกคนเชียร์เจเจนะจ๊ะโอเคจ้ะโอ้มีรูปเฟรมด้วย
ครับ โอ้ นี่สดๆร้อนๆมาห้านาทีก่อน ขอบคุณครับ ใช่
อ่าโอเคก็
โอเคครับ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรนะ มีอะไรนะไม่ได้ อ๋อโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวฟังให้น้องฝากผลงานละกันนะคะให้น้องๆฝากผลงานเป็นน้องรักของมีทั้งสอง
ก่อนจะฝากผลงานขอพูดอวยพรให้พี่มัดหมี่สักนิดหนึ่งครับ
ได้ค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับหนังสือมัดใจด้วยนะครับขอให้ รายได้เนี่ยได้เยอะเพราะว่าเราไปทำการกุศลอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่สาวคนนี้ตลอดไป
รักเฟรม
ค่ะก็อยากให้ช่วยอุดหนุนหนังสือของพี่สาวกันด้วยนะคะ เพราะว่าน้องก็ลองอ่านแล้วน้องสนใจมากรักพี่สาว
เย้ พี่เลยโอเค อะไรนะคะดูสิคะ
จิ้นเฟมเจเจกับ
อ๋อ
โอ้
ออม
ขอบคุณมากครับพี่ขอจับมือเลยสุดยอด
แต่พี่ต้นมาปุ๊บ ไม่ไม่หรอกไม่หรอกพี่ต้นมาปุ๊บทุกคนจะลืมเจเจ
ใช่ทุกคนมาจะเป็นเจเจจำไว้เลยนะทุกคนบอกแล้วนะคะว่าทุกคนเชียร์เจเจนะคะเราได้ฟังและได้อัดเสียงและได้อัดวิดีโอไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ <laughs> โอเคขอบคุณมากๆค่ะสำหรับ guest ทั้งสองคนนะคะปรบมือให้อีกทีได้ไหมคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ เดี๋ยวมีอะไรนะอ๋อมีมอบ
ได้ครับอ๋อมีมอบดอกไม้มาแล้วครับ
แหมเป็นอะไรที่เตรียมกันมามากๆ
โอ้โหดอกไม้ดอกไม้นี่แบบว่าสูงกว่าตัวอีกอะ
ใหญ่มาก
แต่เออคุณแม่น้องเฟรมบอกว่า
เฮ้ย
คือกลัวจะรถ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 ไฟฟ้าคือรถไฟฟ้ามาแล้วก็ยังไงคะทิ่มคนหมดเลยใช่ไหมคะรถไฟฟ้า
ใช่ ถือแบบว่าหกเทเลยครับก็แบบ
เฮ้ยเจเจ
มีส้มด้วยครับ
คือเป็นสุภาพบุรุษเปล่าวะให้ผู้หญิงถือน่ะใช่
ไม่ก็ไม่ใช่
ไม่มีคนลุม
ก็คือ
อ๋อเห็นละ
อ่ามามามอบให้พี่แล้วก็จิ้มตาพี่ซะ
มันหนักครับมันหนัก
อ่านั่นไงหล่นมาใบนึงไม่เป็นไรลูกอ่ะไม่เป็นไรยังไงก็ตามพี่ก็รักอยู่ดีอ่ะอ่ะอ่ะ
ดูดีนะ
อะไรนะคะเดี๋ยวมีแต่หล่นหล่นลงข้างล่าง ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยจ้า
ขอบคุณค่ะ
ฝากก่อนนะฝากไว้ข้างหลัง